สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่เบิดทุกคนอะไรเพราะวงทบอนนะพี่น้อง พบเขาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไลเปิดภาพมากจะเห็นบ่าวคำเฮ็ดรถให้พี่น้อง ทางออกหน้าคอยเลยนี่ มาเสียงสปับมันให้เป็นปรับให้พี่น้องเลย กับสเตอร์มันทางหลังอะ อืมมันกำลังหันให้อยู่นี่ เสียเงินอีกเลยพี่น้อง <laughs> มาหาสร้างมาอีกแล้ว ใครแต่มันแดดเนาะแต่มันแดดอยู่ไว้หนทางนี่เตลิดใช่เตลิดครัวฮะ
วานตาย แปลงรถวานยังตายห่อนแปลงแล้วครับ
บ่ อืมโอ้ผ่อนไว้กับแจเพิ่นงาม
เปลี่ยนเบิดเลย เปลี่ยนเบิดเปลี่ยน
ผ่อนไว้กับแจเพิ่นพี่น้องเอ้ยงามบ่ได้มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
เปลี่ยนคนเรียนใหม่
ไข่ขอกไข่ควงเนาะ
สิไปทางใดจะจังมันจะออกหน้ามัน
กลับมือ
สี่ตัวแล้ว
อืม
ไปบ้าน
เนาะ เอ้ารถไฟฟ้าเราคือยังอยู่คนไปใช้ซะ
อยู่สวน
ขี่รถถีบ
อ๋อรถถีบเอา
ถีบเอา
แล้วอยู่สวน
อืม
ทุกอย่างเลยนะ
บ่ได้ให้บ่ให้รถถีบได้
นี่นะออกกำลังกายได้ ออกวอร์มโตไปแล้ววอร์มสุขภาพ
โอ้ดูดน้ำตั้งโกโกกเลย
แค่เด็ก
เออน้ำเต็งก็ไปกินเฉยละเฮ็ด <laughs>
ใหญ่เลยเด้
ชื่อขนมถุงใหญ่พวกถุงหนึ่งสิบห้าพันพุ่นน่ะคุณแม่มันถือชื่อ ถือนะ
แต่เอาถุงหน่อยบ่เอา
เอ้า บ่ได้เฮ็ดช่องบ่เจ้าน่ะ เอ้าคือว่าถ่ายว่างั้น
เฮ็ดอยู่เฮ็ดขี้ข้าเฮ็ด
เหนื่อยปะ
<laughs> ขี้คร้านเฮ็ดแล้วอะ เออ ช่องเจ้าช่องหยังอะ
ช่อง YouTube กะ สร้างคำ Channel
โอ้สั่งคำ Channel พี่น้อง นี่แหละ ทางแหวออกหน้าไปเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวนี้เขาออกหน้า โอ้ความบ่เขียบมาเนาะพี่น้อง บ่ทันตีตาเนาะ
มันสิตีตาแล้วเดี๋ยวนี้
เขียบ
อืม โอเค รถใต้ทางมันใกล้ทางพวก เล็กน้อยเขาปรับหมดแหละ เราไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาพี่เนาะ
เออ
อืม
คนบ่อยู่ทั้งติ
แม่นเขา อืม
อืมอีสะบัดฮ้อนที่กระโดด
สายเด้ออกมาเนี่ยตัดออกบ่ได้หรอบ่มันบ่ได้ใช้หยังเนาะ
โอ้ที่มือ
เออ
ตัดออกแล้วมันมีปัญหา
เอาเขาเอาใส่เลยค่ะ
ซ้ายอันนี้ซ้ายวัดแทกความเร็ว
อืม
ซ้ายไหม
ใช้ไม้บ่เนี่ยฮะ
ซ้ายน้ำมัน
อ๋ออันนี้บ่ได้ใช้เนาะ
ไม่ใช่แล้ว
เอาเดี๋ยวว่าสายเบรกมัน
บอก
บ่เบรกตัวน่ะพอ
เบรกไม่ใช่บิ๊กเบรกทางหน้า บิ๊กเบรกก็หมดเลยเนี่ยเปลี่ยน
ใช่
หมดดังกว่ากว่า ยำคน
ย้ายไม้มันเลย
อืมดังอะไร
ตัดมือ
<laughs> ได้สิตัดมือได้
ได้บ่
ได้
ได้ได้ มีไฟ
ไปตัดอยู่เลยเลย
ไฟผิวป่ะ
เออไข้แน่บัดนี้
ดังเช้าได้แต่แก่
อืมถ้าเข้าเลย
มีแต่ตัวแป๊ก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 นี่แหละตัว
ตะกี้ดังแป๊กๆๆแม่น ทั้งหลังมันนี่แหละ จะ ให้ทั้งหลังก็จะให้เฮ็ด ให้คือ <laughs>
ทางหลังมันน่ะโอ้ยยาวได้เลย
ฮะ
ไม่ได้หัวน้ำมันเลย
บ่
เออ
อ้าว
ถอดบูทแอลมาเห็ดข้างในนะ มันมั่งสิบูทแอลพี่เบิดนี่
อ๋อ
นี่บูทแอลเบิดเวลามันนั่นน่ะมันแกว่ง
อ้าว
หมดมึง
ถึงบูทแอลมันจะได้เอาข้าวตะเกียบยังออกมาข้างในนะ
บ่
เออ
อ้าว
ตรงยาวแล้วเห็ดเป็นไม่ได้สิเห็นเลยต้อง
เข้ามา
มาเห็ดข้างในนี้ด้วยเบิดมึง
อ้าวเจ้าก็อยู่นา
ยากกับยากกับโทเข้ามา
เอาโยเบอร์ตู
อ๋อ
มันต้อง มั่งได้ผลมั่งสุดเลย
อืม
ช่วงเอว สี่หมื่น ตู้ถอรู้บ่
อืมว่าแล้ว
ได้บ่ เจ้าขอรู้
เบิ่ง เบิ่งดู
เอาไว้แล้วแหละเบอร์โทรเราเมื่อใดให้เราเห็นแล้ว
อืมประมาณเลยแหละเฮ็ด
ได้
กันมากกว่านี้เติมเติมเลย
<laughs>
ตายงัวอยู่นา
เออไปกันก่อน
อา
ไปก่อนได้
มือใบ มือใดสิเห็ดแล้วก็โทรบอก
คือบ่ซื้อยาทางใส่เอ้ย ตีนค่ะ
ใช้ยาแหล่
ใส่ไปเพียงยาแหล่หลอดสิบสิบแปดพันนะ
อ๋อ
ใส่มันเศร้าโลดน้อยเนาะ
อ่า
แม็กเกล
แม่เกล
อืม
ในห้าง
ถ้าใส่มันก็เท่ากันหมดแหละ
บ่
อ่า
เออพวกแพร่พวกไอ้น้ำคันกินเนี่ย
อืม
เออน้ำคั้นกินกาแฟ
ก็แพ้แหละ
หลอดสิบแปดพันหนู
อืม บ่
ที่แปดพันห้าน
นะ
อยู่ไส
เท่า ห้านยาเท่านี้นะ
นี่นี่
ซื้อยาแซนบอกเราว่าซื้อยาใส่แ
เบอร์ไว้
อืม
พร่ขี้ฮิตก้าเนี่ยเราให้เรา
อืม ใส่น้ำคั้นนี่เลย
น้ำคันกินตีนเราให้ค่า
มีหลักสามบ่
ดำนาก็เศร้าย้อนอันนั้นเลย
หลักสามไม่บอกกับ
ร้านรักษาหน่อยนะหัน
อ๋อ
อันนี้
ทานทางเขาค่ะ
อืม
บ้านรักษาหน่อยเริ่มเท่า เท่าเท่าเท่ายังไง
อืมเอาขนมมัน
เท่าเขาบ้าน พม่านพม่าเท่าทั้ง บ้านพม่า
เอาอุ้มเอาน้ำ สนใจเอาน้ำแข็งไปกิน
ติดโลไปทำหลายคน
บ่คือสิบเอ็ดสอบแล้ว ยังบ่ทั่วอยู่
ฮะ
ว่าวัน หวานผู้สิบเอ็ดสอบนะ
ปาผู้ชีวิตสอบ ว้ายคือใส่หลายแท้ ปอ
ปีกายนี่แห้งสิบห้าพุ่น
สิบเอ็ดสอบโอ้
สิบห้าชอบนี่ได้ เข่านี่ได้ลายประใดนะ
ไม่ได้หลายเด้ คือ
ยิงตามเข้ามา
คืองามอยู่เป็น
อ่า
เออเขาว่าเข้าปีนี้งาม
ดินทรายเนาะ
เขามันก็อยู่
อืม อืม ปอดสิบเอ็ดสอบ
ลูกก็อยู่บนนามันน่าจะจ้ะ
ในหน้าข่อย
สองคนนั่นนั่นแล้ว
สามสอบหนึ่ง ปุ๋ย
ผู้ใหญ่ไปกรุงเทพ
ผู้ใหญ่ไปกรุงเทพ
อืมก็ยังได้
ไปใส่มองไฟบัก มันงดไปจากหัวดินยันเขาออกมาจริงๆอันนั้นได้
แข็งหมด ชาวบ้านขี้น้อย
อืม
อืม
ตายคาให้นะ
ขนาดใด
เออนั่นแหละเบอร์จะไม่ได้ใส่ของ
ได้บ่
เออ
อืม
ผ่าเบิดเลยเปลี่ยนใหม่เบิด
อืม
เสื้อสูทคอเวียง
อืม
เสียเท่าไหร่น่ะ
โอ้เบิดหาหกล้าน
บ่
อะไรหมื่นแพงนะ หาหกล้านกีบ
อืม
ตื่นนะ เป็นเงินบาทก็สิอยู่ประมาณว่าหาหกพันบาทนั่นแหละ
อืม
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 ก็จะประมาณนั้น
มันอะไรได้เจ็ดพันเบิดประมาณเจ็ดพันบาท เมื่อ ตื่นเองอะไร ตื่นยังตื่นบนว่า เงินมันเฟ้อแห้งเนาะ
อืม
อืม
เงินหกเจ็ดพันก็หาหกล้าน
อืม
ตื่นแล้วบัด ยืมเงินตัวเองใส่ว่าหาหกแสนหกแสน
อืม
อืม
ไปซื้ออะไรเงินบ่พอ
อืม
อะไรคือแพง พอเวียงก็สองพันกว่าสองพันห้า
อืม
มาในหม้อน้ำเด้
อืม
หัวน้ำก็เปลี่ยนอีก
หม้อน้ำก็เปลี่ยนพัน
พอจ้ะ
พันปลายหม้อน้ำ
อืม
บ่มีสิ่งกันไฟ สิ่งต่อไฟ พอมีคิว เสียงมันก็บ่ม่วนแล้วหรอก
อืม
เป็นตะขี่แหล้ว
เฮาว่าเสียงรถมันคือเป็นแนวนี้เฮา แต่เฮิงมันเนาะบ่ติได้เขาอีเกาะขี่ก็เป็นเท่าใด
อืม แต่ละปีเฮ็ดได้เนาะ
อืม
ได้แล้วบ่
แถมยังรถจีนอีกบัดนี้
เราว่ารถเขาว่าเว้ารถผู้เฒ่าผู้ใด <laughs> ผู้เฒ่าก็ขี่ <laughs> แท้รถข้อย
คนบ่อยู่ชื่อไว้ก็บ่เท่ากี้เนาะ
แม่น รถตัวน่ะ
ทั้งทั้งผู้เฒ่าทั้งน้องชายและสอง
รถ ยัง เอฟ เอ็กซ์ ตีนใหญ่อะยังป้าในเฮือนนะยังใหม่ๆอย่างได้จักก็ได้
ยัง
เท่าแต่ค่ายันมันซื่อ
อาจารย์บ่มี
รถ มีแต่มัน
รุ่น
มันลุยแหละขอจอดบาดนี้น้องชายจะไปกินได้จักมันยังดีเชื่อไปจังยังใหม่พุ่นนะ
จักจีนบอก
จักโคลาว
เออรถอันจีนใหญ่ๆนะบอก
อืม
แม่นแม่นแม่น เอส เอ็กซ์ หาคันสีเขียวเด้
เอ็กเอ็ก ไม่กี่เอ็ก
อืม
อันนั้นก็ชื่อเฮ็ดได้แต่อยากได้อยากได้
ชื่อ
ก็จนฝากมาให้
สามหมื่นกว่า
โอ้แพงแท้น่ะ
สามหมื่นปลายอัน
ฮะ
สามหมื่นกว่าบาทแล้วตัวนี้
นั้นก็ เออ
เออ
จีน
สามหมื่นแปด อยากได้อยากได้ก็ฝากมาให้เงินบ่ทันออกอ่ะจนเบิกก่อน
จักจักยังดีบ่จัก
ยังดีจากค่ะ
จักยังดีเบิดจักฮะ
สิเป็นหยัง
ลิ้นก็บ่ได้ออกบ่ได้ย่อยเอาแต่ ขาอันนี้แหละขาสิตัดมันนี่แหละมันลอยแล้วก็เขาจอดบาดนี้เลย
เขาจอดที่นี้
แม่นแล้ว จักน้องชายไปเฮ็ดอะไร คาดขีดมันหาไปแล้วนะขา ขาดปล่อยมันหา
มันก็สิได้
ยังไว้ในเฮือนจอดเพลอเทออยู่ใน
ผ่าจักใส่ใหม่เลย
เออนี่แม่นแม่นญาติผ้าจักคือเจ้าเว้ามันแหละ
เฮือนนะ
เท่าไรเลย
สิบค่ะ
เท่าไหร่นะฮะ
สิบ
สิบพัน อืมเดี๋ยว
แซ่บเลย แม่ไปได้ได้หรอก็
ยังบ่เช้ายังยัง
เศร้าแล้วบ่
โอ้แบบเจ็ดบาทอยู่
บาท
อืมเอาแต่แม่นละเนี่ยใช่
บาทยังบ่เที่ยว
บาทนะบ่ได้เช่าบ่บาท
ยัง
ตีเบรกมันมาฮอดอีกแล้วเนาะตะกี้มันฮอดพุ่นมันว่า
เออ เบรก
แต่เจ้าอันน่ะให้จะหน่อย
เบรกจีนยันไปเลย
<laughs>
นี่ต่อ
เออล่ม
เอายันไปเลยเป็นของอีหลามนะยันไป
ได้เฉยติ
โหลดห้ากระซื้อ
รถห้ากระซื้อกันแหละเนี่ย
อืม
ยี่ห้อแบบไม่ไว้อะดิ
อืม
เห็นยันไป
ย่อยมันเรียง แต่มันกดลงเพชรแล้ววะโหใช่ชื่อ จ่อยเด้
ถ่อภัย
อืม
สองแสน
ผิว
ประมาณหก หกสิบเจ็ดสิบโตนี่
เออ
เลี้ยงในโอ่ง
อืม มันเอาพี่ช่างเกลือนะ
ว้า
อาหาร
เอ้าแล้วกบเลี้ยงเขาบอกบ่อยากค่ะ
ก็ยาก
มัน มันเป็นตะกิน
มัน
กระดูกกระแข็ง กบเลี้ยงดูมันไม่ได้นั่นนะ
บ่กระดูกแข็ง บ่ เออเสียงเคยแน่ตึกๆๆๆๆแหละ เมื่อเช้านี่เสียง
เขาเจ้าจนแนมเบิ่งว่ารถเป็นที่สั่งมาเลย
หมดคือซียังใหม่อยู่ดิ
อืมรถคือสียังใหม่
เสียงคือเผาอะไรวะ
ข่อยอ้อมบ่ได้ล้างจักเทื่อนะมีแต่ขี้กับขี้
อืม เออใครแน่บาดนี้ตึกๆๆๆเนี่ย
เขาสิย่างย่างแต่ทางหลังบ่
เออยังทางหลัง
เป็นช่างนี่เฮ็ดได้ก็ได้เนาะ
โอ้ยรู้จักเบิดแล้วเป็นจั่งใด
เออรู้จักหมดอะไรก็
เออทางหลัง
เรียบ ยังทางหลังบาดนี้
นี่ตัวนี้ยังบ่
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่ทางหลัง
เดี๋ยว
ทางหลังมื้อใหม่พู้นแหละ
มันพาเนี่ย
จั่งสิให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วมันติมันแก่งพี่น้องเอ้ย ตีนหลังมันแก่ง เพิ่นก็สิออกนาเพิ่นก็ได้ข้อยก็สิออกนาคือกัน
เอาแล้วแหละเบอร์โทรนำลาวฮะ
นี่ นี่เด้เบอร์โทร นี่นี่เฮาพานี่เด้นี่
บ่มี
ฮ้านเราว่าในเฮาพาบ่แม่นนะ
แม่นเอาเลย บ่มี
เอาให้เนี่ย
บ่มีบ่ติดอยู่
เก้า
อย่าฟ้าว
เก้าเจ็ดแปด สี่สองสองสามหนึ่ง
จบคลิปไว้เท่านี้เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าไปแล้วพี่น้อง